สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP UPDATE เช่นเดิมเลยนะคะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทางช่อง YouTube นะคะได้ที่ช่อง RMUTP LIVE เช่นเดิมเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะก็เป็นอีกเรื่องราวที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กับวันอื่นเลยนะคะสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะมากันที่ข่าวจากทางคณะศิลปศาสตร์ของราชมงคลพระนครค่ะที่ได้ไปร่วมนะคะกับทางผู้ว่าจังหวัดเพชรบุรีค่ะลงนามความร่วมมือทางวิชาการและพัฒนาบุคลากรผู้นำท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบุรีค่ะ โดยดร.ดนุตันเทิดทิศค่ะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะท่านได้เป็นสักขีในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่าง2หน่วยงานนะคะก็คือทางจังหวัดเพชรบุรีกับทางราชมงคลพระนครของเราค่ะซึ่งพิธีลงนามความร่วมมือดังกล่าวนะคะก็จัดขึ้นที่ห้องประชุมศูนย์ดำรงธรรมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีตำบลคลองกระแชงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองซึ่งในครั้งนี้ค่ะดร.ณพวรพล รัศริวัชรบุญนะคะท่านอธิการบดีของราชมงคลพระนครพร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยได้ร่วมลงนามเป็นพยานจำนวน4ท่านด้วยกันค่ะซึ่งก็ได้แก่รองศาสตราจารย์ดร.ณัฐโชติรักไทยเจริญชีพรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนาคณาจารย์ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อำนาจเอี่ยมสำอางผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกีฬาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธภูมิสุวรรณเวชนะคะคณบดีคณะศิลปศาสตร์และดร.นเรศกันทวงศ์ค่ะรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยของคณะศิลปศาสตร์ค่ะด้านของจังหวัดเพชรบุรีนะคะก็นำโดยนายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยผู้บริหารร่วมเป็นสักขีพยานจำนวน2ท่านด้วยกันนะคะซึ่งก็คือนายประเสริฐสุภักพงกุลค่ะท้องถิ่นจังหวัดเพชรบุรีนะคะและนางสาวมิ่งขวัญบุญโพไคท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบุรีค่ะสำหรับการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้นะคะวัตถุประสงค์หลักๆเลยก็เพื่อเป็นการร่วมกันนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้องค์ความรู้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตระบบเศรษฐกิจชุมชนท้องถิ่นแล้วก็การใช้ประโยชน์จากทุนทางวัฒนธรรมของจังหวัดเพชรบุรีค่ะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นมรดกที่ทรงคุณค่าของประเทศเลยนะคะโดยการให้ความร่วมมือทางวิชาการทางด้านของการวิจัยส่งเสริมนะคะแล้วก็สนับสนุนงานวิจัย ส่งเสริมและพัฒนาด้านของบุคลากรในการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีและก็บัณฑิตศึกษาด้วยเพื่อเตรียมพัฒนาเป็นผู้นำท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบุรีในอนาคตต่อไปค่ะด้านของรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐโชติรักไทยเจริญชีพนะคะรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนาคณาจารย์และรักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยการบริหารแห่งรัฐนะคะก็บอกว่าทางราชมงคลพระนครกับจังหวัดเพชรบุรีค่ะได้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะรวมไปถึงระบบเศรษฐกิจชุมชนท้องถิ่นทุนทางวัฒนธรรมการพัฒนาการศึกษาที่สามารถพึ่งพาตนเองนะคะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะแล้วก็เป็นระบบเศรษฐกิจที่เอื้อให้เกิดการพัฒนาด้านต่างๆในพื้นที่ด้วยไม่ว่าจะเป็นสังคมผู้คนค่ะชุมชนต่างๆวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและก็ระบบการศึกษาอย่างเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืนด้วยนอกจากนี้นะคะแนวทางในการพัฒนาและก็การจัดการโดยชุมชนท้องถิ่นให้ครบวงจรมากที่สุดค่ะก็จะมีการจัดการทางด้านของการศึกษาการพัฒนาการท่องเที่ยวการผลิตพื้นฐานการแปรรูปค่ะการบริการนะคะการผลิตอาหารและความจำเป็นพื้นฐานต่างๆสำหรับคนในพื้นที่อย่างพอเพียงและพัฒนาวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือเป็นธุรกิจชุมชนพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนด้วยทุนทางวัฒนธรรมและทรัพยากรในพื้นที่ค่ะซึ่งทางด้านของท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมดร.ดนุช ตันเทิดทิศค่ะท่านก็ได้ให้แนวทางเอาไว้นะคะว่าทางด้านของการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้นะคะก็เป็นการเสริมสร้างศักยภาพด้านของการศึกษาการบริการวิชาการงานวิจัยนะคะรวมถึงส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของชุมชนระบบการศึกษาการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ทุนทางวัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาในท้องถิ่นค่ะแถมยังช่วยพัฒนาด้านของการท่องเที่ยวพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะรวมถึงขยายศักยภาพด้านของการจัดการเชิงธุรกิจแล้วก็การขยายโอกาสด้านของตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชนจึงมีความเห็นร่วมกันที่จะประสานความร่วมมือต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะและสำหรับสิ่งที่เราจะประชาสัมพันธ์ให้รับทราบกันในสัปดาห์นี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงของระหว่างการจัดงานพระนครคีรีที่จังหวัดเพชรบุรีด้วยทางด้านของราชมงคลพระนครเรานะคะก็ได้มีการไปออกบูธแสดงผลงานทางวิชาการมากมายเลยนะคะที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาท้องถิ่นของราชมงคลพระนครในโครงการ U2T นะคะจำนวน 21 ตำบลในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีด้วยซึ่งผลงานนะคะก็นำมาจัดแสดงในงานพระนครคีรีในปีนี้นะคะก็จะขึ้นในระหว่างวันที่ 17-26 มีนาคมนี้นะคะที่บริเวณเขาวังจังหวัดเพชรบุรีซึ่งถ้าหากว่าใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าแวะเที่ยวชมงานพระนครคีรีก็อย่าลืมแวะไปที่บูธของราชมงคลพระนครของเราด้วยนะคะ ไปต่อกันที่ทางด้านของข่าวต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะไปดูข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะที่ได้มีการจัดโครงการนะคะเกี่ยวกับการพัฒนานักวิจัยรุ่นใหม่สู่นักวิจัยมืออาชีพค่ะ โดยงานวิจัยและพัฒนาค่ะคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ของราชมงคลพระนครนะคะได้มีการจัดโครงการการพัฒนานักวิจัยรุ่นใหม่สู่นักวิจัยมืออาชีพนะคะจัดขึ้นที่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะแล้วก็ศึกษาดูงานค้นคว้าโจทย์การวิจัยทางคหกรรมศาสตร์ที่วิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านไร่สะท้อนถ้ำรงอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีค่ะเพื่อเป็นการพัฒนานักวิจัยรุ่นใหม่นะคะสู่การเป็นนักวิจัยมืออาชีพค่ะสนับสนุนให้นักวิจัยได้รับทุนสนับสนุนโครงการวิจัยทั้งจากแหล่งทุนภายในแล้วก็ภายนอกองค์กรนะคะและก็การเผยแพร่องค์ความรู้ที่ได้จากการวิจัยด้วยในรูปแบบของการตีพิมพ์บทความในวารสารระดับชาติแล้วก็นานาชาตินะคะสำหรับกิจกรรมก็จะแบ่งออกเป็น3กิจกรรมด้วยกันค่ะกิจกรรมแรกจะเป็นการศึกษาดูงานการค้นคว้าวิจัยนะคะทางคหกรรมศาสตร์จัดขึ้นที่วิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านไร่สะท้อนถ้ำรงอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีค่ะกิจกรรมที่2ค่ะการเสวนามองตนคนคหกรรมสู่การพัฒนาหัวข้องานวิจัยอย่างมืออาชีพได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์กิตติคุณดร.ปราณีอ่านเปลืองนะคะเป็นวิทยากรค่ะและกิจกรรมที่3นะคะก็จะเป็นการสืบค้นข้อมูลและสารสนเทศเพื่อการพัฒนางานวิจัยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.อลงกตแทนออมทองนะคะและรองศาสตราจารย์ดร.ประสาทเนืองเฉลิมเป็นวิทยากรจัดขึ้นที่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะก็จัดขึ้นตามนโยบายของทางมหาวิทยาลัยนะคะที่จะเน้นให้นักศึกษาเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติโดยเริ่มออกฝึกสาหกิจศึกษาตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2565 ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 รวมทั้งสิ้นเป็นเวลา 16 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ ต่อกันที่ทางด้านของคณะบริหารธุรกิจนะคะที่มีการจัดกิจกรรมรับฟังและพิจารณาการนำเสนอโครงการย่อยของนักศึกษาค่ะ โดยงานบริการวิชาการแก่สังคมนะคะของคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครค่ะได้ร่วมกับทางธนาคารออมสินนะคะจัดกิจกรรมรับฟังและพิจารณาการนำเสนอโครงการย่อยของนักศึกษานะคะภายใต้โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครั้งที่1ค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ปัทมาพยุงวงศ์ค่ะรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยท่านเป็นประธานนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ค่ะก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหา เศรษฐกิจในระดับฐานรากให้แก่กลุ่มผู้ประกอบการ รวมไปถึงวิสาหกิจชุมชนนะคะที่ทุกวันนี้เนี่ยกระจายไปอยู่ในทั่วทุกถิ่นทั่วประเทศไทยเลย ให้ได้เห็นถึงความสำคัญของการเสริมสร้าง และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีนักศึกษาเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยี จากนั้นก็นำมาพัฒนานะคะ ยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์และบริการในท้องถิ่น ให้สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของตลาด แล้วก็เป็นการสร้างความมั่นคงในอาชีพและรายได้อย่างยั่งยืน สมกับคำกล่าวที่ว่าค่ะ พัฒนาความรู้เสริมภูมิปัญญา สร้างคุณค่าเศรษฐกิจชุมชนค่ะ และในครั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากคุณณัฐวุฒิ ธรรมตานนท์นะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจผู้ประกอบการรายย่อย และองค์กรชุมชนค่ะ คุณจัญญพร อนันตภักดิ์ค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจผู้ประกอบการรายย่อย และองค์กรชุมชน และสิบเอกหนุ่มทุ่งโพนทอง ทุ่งโพนทองค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 2 หน่วยพัฒนาสังคมและชุมชน เป็นคณะกรรมการในครั้งนี้ด้วย ซึ่งก็จะมีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม 5 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกค่ะจะเป็นโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์กองทุนหมู่บ้านชุมชน 3 แยกคลองหล่อแหลนะคะ กลุ่มที่ 2 ค่ะจะเป็นโครงการชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ตลาดริมคลองเจริญกรุง 103 สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ กลุ่มที่ 3 จะเป็นโครงการพัฒนาองค์ความรู้เสริมสร้างศักยภาพ สร้างคุณค่าของผลิตภัณฑ์ กลุ่มที่ 4 ค่ะเป็นโครงการการเพิ่มเติมช่องทางการจัดจำหน่าย และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมไทยโบราณ กลุ่มแม่บ้านขนมไทยลำหินใต้ และกลุ่มที่ 5 ค่ะก็จะเป็นโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์วังหนับเพื่อเป็นการยกระดับความสามารถทางการแข่งขันของกลุ่มชุมชนวังหนับอุทิศเขตสะพานสูงของกรุงเทพมหานครเรานี้เองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครเราที่ได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังเรื่องราวข่าวสารดีแบบนี้ได้ผ่านช่อง YouTube ของเรานะคะที่ช่อง RMUTP Live เช่นเดิมเลยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ